ครับวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันหนังสติ๊กแต่งซิ่งรุ่นเลเซอร์นะครับนี่ตัวนี้ นะครับเรามีด้วยกันสามสีนะครับ แดง น้ำเงินและก็สีทองนะครับนี่ นะครับให้ดู ปึ๊บนี่นะครับแดง น้ำเงิน แล้วก็ทองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มให้ดูกันนะครับตัวนะครับของเขาอ่ะเป็น เอ บี เอส แบบตันนะแบบแน่นแบบแข็งนะครับเป็นแบบไส้ตันนะ มีความทนทานนะครับ มีศูนย์แบบสะท้อนแสงซ้ายขวานี่ซ้ายขวาซ้ายขวา มีพายน้ำให้ด้วยนะครับระดับน้ำนะนี่จะมีระดับน้ำวิ่งอยู่นะครับเห็นไหมเอ่ยระดับน้ำนะครับแล้วก็มีศูนย์เล็ง นะครับมีเลเซอร์ให้นะครับนี่มีเลเซอร์แล้วก็มีศูนย์ให้นะครับในเซตของเขาจะมีตัวหนังสติ๊กครบเซตแบบนี้หนึ่งชุด ยางสองชุดนะครับแล้วก็ลูกเหล็กให้อีกหนึ่งขวดขนาดแปดมิลลิเมตรนะตัวนี้ อ่ะ หมดนี้นะครับราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก ยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองยิงให้ดูนะครับว่าตัวนี้ยิงง่ายขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองยิงตัวนี้กันนะครับหนังสติ๊กแต่งซิ่งรุ่นเลเซอร์ตัวนี้นะมีเลเซอร์ด้วย นะครับเป้าของเราตอนนี้อยู่ที่ระยะแปดเมตรนะครับเป็นกระป๋องสองใบวางไว้อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะยิงกระป๋องใบซ้ายก่อนนะครับดูนะ ต่อไป ใบที่สองนะครับใบขวานะลองดูกันว่าแม่นไม่แม่น อ่า กลางกลางกระป๋องเลยนะนี่สำหรับตัวนี้นะครับหนังสติ๊กเลเซอร์นะครับราคาตัวนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับสำหรับตัวนี้ ขอบคุณครับ